ครับสวัสดีครับผมกฤษณาแสงแก้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ บ้านดินนะครับที่ผมสร้าง ก็คง มีประโยชน์บ้างสำหรับท่านที่สนใจนะครับไม่มากก็น้อยนะครับนี่หน้าตาของผมเป็นแบบนี้ครับ อันนี้อีกรูปหนึ่งนะครับ ผมชื่อสิบเอกกฤษณาแสงแก้วนะครับอยู่ที่เทศบาลตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับห่างจาก โคราชนะครับห่างจากนครราชสีมา หกสิบ กมนะครับมาทางขอนแก่นนะครับก็แนะนำตัวเป็นทางการนะครับ นี่ครับผม มีที่อยู่ตรงนี้นะครับก็เลยเจาะน้ำบาดาลนะครับถมที่ไว้ตั้งแต่ต้นปี ห้าแปดนะครับก็ แล้วก็คิดว่าอยากจะ ปรับปรุงสถานที่นี้นะครับให้เป็นศูนย์เรียนรู้ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเช่นมีบ้านดินนะครับมีบ้านดินมีปลูกพืชผสมผสานนะครับแล้วก็ มีโซลาร์เซลล์ ประมาณนี้นะครับ ก็มาเจาะน้ำบาดาลตรงนี้ครับ แล้วก็ น้ำก็กร่อยๆนะครับยังไม่จืดสนิท ก็น่าจะพัฒนาได้ครับ นี่ครับบ้านดิน หน้าตาแปลนที่ที่เขียนไว้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ ใจมันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ แต่ฐานรากยังคงเหมือนเดิมนะครับฐานรากตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นประตูทางเข้าตรงนี้ ตรงนี้ปิด นะครับ <coughs> ก็มี สองชั้นนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นลอยนะครับ สองชั้นหนึ่งห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องนอนข้างบนแล้วก็ห้องข้างล่างสองห้องนะครับห้องลอยแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะครับ ก็เป็นตอนแรกก็เป็นแบบนี้ครับโมเดลครับตอนแรกก็เป็นแบบนี้ตอนหลังก็เป็นหลังคาแบบนี้นะครับหลังคารูป ดอกเห็ดนะครับสามเหลี่ยมแล้วก็ ทรงหน้าจั่วนะครับ ในตอนแรกนะครับที่ทำฐานรากนะครับก็ เอาไม้มาปักแล้วก็ขีดวงกลมสองวงกลมซ้อนกันมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็ปักตรงนี้แล้วก็ขีดครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ขุด ขุดเป็นร่องนะครับ ประมาณ สิบเซนนะครับลงไปอันนี้หลุมก็กะว่าจะฝังเสามีนัดประตูตรงนี้แต่ไม่ไม่เอานะครับเปลี่ยนใจ พอขุดเสร็จก็นี่ครับไม้ปักหาหาระดับหาแนว ก็ขีดวงกลมเลย <coughs> ขุดเสร็จก็เอาเศษบล็อกนะครับทุบทุบทุบมาใส่นะครับมาใส่ตามร่องที่ที่ขุดไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เทปูนนะครับภาพนี้นะครับ เทปูน เสมอกับพื้นนะครับแล้วก็วาง เส้นเหล็กนะครับใช้เหล็กสองหุ่นเบานะครับเส้นเดียว นะครับ แล้วก็มีเหล็กแผ่นบางๆนะครับมามา มามามาขวาง มาขวางห่างกัน ประมาณห้าสิบเซนนะครับ เสร็จแล้วก็เทปูน นะครับเทปูนทับอีกครั้งหนึ่งก็เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ก่ออิฐนะครับสองวงซ้อนกันแต่แต่ละ แต่ละแถวนะครับแต่ละแถวเป็น เป็นอิฐสองแถวสองวงนะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับซ้อนกัน แล้วก็ตรงกลางจะเป็นร่องนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้วางหาเพื่อจะ เท วางโถส้วมนะครับ ลักษณะของน้ำไหล นี่ครับเป็นแบบนี้ครับพอพอได้สองวงสองวงซ้อนกันเหล็กเอ ก่ออิฐสองวงซ้อนกันนะครับสองชั้นซ้อนกันแล้วก็เทปูนตรงกลางนะครับ อันนี้ยังไม่ก่อฝั่งนี้นะครับอันนี้ก่ออันนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้จะเป็นที่ ส้วมนะครับเป็นที่ระบายน้ำทิ้งตรงนี้เป็นท่วม นะครับทางออกของ ของ อุจจาระนะครับ อันนี้เป็นที่ระบาย น้ำทิ้งนะครับ เสร็จแล้วก็ก่อ ก่อบล็อกนะครับ ช่วงแรกๆฝนตกนะครับ ก็เลยใช้ถุงพลาสติกคลุมนะครับก่อบล็อก รอบ ตาม คานที่วางไว้นะครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วครับเนี่ย ได้ ประมาณสามชั้นสี่ชั้นนะครับ ช่วงแรกก็ทำบล็อกไว้ประมาณสี่ร้อยก้อนนะครับ ก็ใช้ พวกพลาสติกพวกอะไรมาคลุมไว้นะครับ ช่วงนั้นฝนตก ก็คลุมไว้เพื่อกันไม่ให้น้ำขังด้านบนเพราะว่าจะทำให้บล็อกเสียหายได้ ไม่มั่นใจครับไม่เคยสร้างบ้านดิน ครั้งแรก ก็ดูจาก YouTube ไม่ได้ศึกษาจากที่ไหนครับ อันนี้ช่วงมรสุมเข้าเดือนกรกฎานะครับปีห้าแปดมรสุมเข้าผมก็เลย ใช้ถุงพลาสติก นะครับลงขึ้นไปยืนยืนดูแล้วมันแข็งใช้ได้ใช้ถุงถุงพลาสติกบ้างใช้กระเบื้องบ้างใช้ กระสอบปุ๋ยนะครับแล้วก็ป้าย ต่างๆนะครับวางอยู่ด้านบนนี้ใช้ก้อนดินทับนะครับ ก็ทิ้งไว้นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาเริ่มมาทำอีกเดือนพฤศจิกายนนะครับอันนี้ช่วงมรสุมเข้าก็เละนะครับกระสอบปุ๋ยที่เหลืออยู่ก็คือของใหม่ๆบ้างนะครับ โดน ฝนเซาะนะครับเอาผิวดินไปนะครับเหลือแต่แกบครับประมาณนี้นะครับเหลือแต่แกบ พยายามคุมไว้ก็ไม่ได้ผลก็เลยปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไปเลย สามสี่เดือน อันนี้ครับ <coughs> เดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกาธันวานะครับทำมาสองเดือนแล้วนะครับ ก็เริ่ม ช่วงช่วงนี้ครับที่โดนฝนนี่ครับ ช่วงนี้โดนฝน แต่ด้านนี้ไม่โดนเยอะฝั่งนู้นโดนโดนเยอะนะครับอันนี้กอใหม่นะครับอันนี้เป็นชั้นสองชั้นลอยที่ว่า อันนี้เป็นชั้น ชั้นสองอีกด้านหนึ่ง อันนี้ชั้นเต็มชั้นนะครับ ก็ติดตั้งหน้าต่างรอบครับ แล้วก็ติดตั้ง ประตูนะครับ ก็เหลืออีกเยอะเหลือฉาบนะครับก็ลองฉาบบ้างแล้วฝั่งนี้นะครับ ก็น่าจะใช้ได้ครับ นี่ครับชั้นสองนะครับติดตั้งประตูวันนี้ก็ทำมาถึงนี้แล้วครับวันนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่แล้วยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวานะครับพอมาถึงนี้แล้ว เหลืออีก ชั้นหนึ่งแต่บล็อกไม่พอ ก็เหลือหลายก้อนนะครับประมาณ สามสิบสี่สิบ ก้อน บล็อกไม่พอก็ต้องเหยียบบล็อกน่าจะหลังปีใหม่ ปีห้าเก้านะครับ ก็คงจะจะเสร็จ ก็ทำโครงหลังคาไว้ก่อนนะครับอย่างอื่นฉาบอะไรไว้ทีหลัง นะครับ ก็ถ้าถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับวิธีการทำต่างๆนะครับผมก็ทำเว็บบล็อกไว้นะครับให้เข้าไปชมนะครับวิธีการทำของผม อาจจะไม่ตรงกับคนอื่นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนนะครับ แต่ว่าทำเองศึกษาไปเอง ทดสอบเองนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ ฝั่งนี้เป็นทำหน้าต่างสามบานแล้วฝั่งนี้หน้าต่างบานแล้วด้านนี้อีก หนึ่งบานนะครับ ก็เป็นหน้าต่างห้าบานชั้นสองนะครับอีกชั้นหนึ่งก็โล่ง ก็จะมุงสันไทยนะครับ ห้องนี้อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นมุงหญ้า นะครับก็ ลองดูนะครับ ว่าจะพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นที่เรียนรู้ได้ไหม ก็ไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้ มีการช่วยเหลือจากใครแต่เชื่อมเหล็กให้คนเชื่อมให้นะครับเพราะว่าทำไม่ได้ นะครับก็สนใจก็เข้าไปดูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีไว้เท่านี้นะครับสวัสดี